ไม่ได,นะมดนะเากยงงมสรอ่หรอนะหย,ยอดเ,อเกินงไม่ยอมตั้งเลยอ่ะปิดนะจ,จิดจบ็จบ นี่เจส่งกำลังส่งไปให้แต่จะตอบถูกใหม่อาวุยังไม่เข้ามาเลยอ่ะแต่เข้ามาอยางไม่ต้องไปจอดเลือดตรงไหนแต่เราต้องมาเลือดตัวจริงตัวบารีคิภาษาจริงอันนี้มันจะเป็นหนดมูมันจะเฉียบบนหนวด บปุบ้มปีด๊ดใช่เดี๋ยวต้องเดี๋ยว,ดวยเดี๋ยวเจ้นพวสเสร็จแล้วมันจะมีให้ตอกทำไมทำอย่างนี้รู้คำแหมมันมันมีช่องอยู่ใช่แล้วเราก็กดตัวหนังสือลงไปแฟนคลาเป็นภาษาไทยมาก,ก่อนไม่ได้บอกว่า,วาถูกผิดเออหาวหาวสังกฤษว่าอะไร